สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนเนาะจ้ะคลิปนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศใกล้ออกพรรษาเนาะ ละแวกใกล้บ้านเนาะจ้ะอันนี้ก็คือพุทธอุทยานนานาชาติเนาะ มันก็จัด เคลียร์ทำความสะอาดพื้นที่ตกแต่งเนาะจ้ะบริเวณ รอบๆถนนเนาะจ้ะ ใกล้ออกพรรษากับบ้านเฮาเป็นบ้านท่องเที่ยวเนาะบั้งไฟพญานาคนาคโลกเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นพระคุณเจ้าเพิ่นเตรียมงานเนาะจ้ะ ก็ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะบรรยากาศ นี่อันนี้ประเทศต้อนรับคณะ นายกเนาะจ้ะ นายกเพิ่นจะมา เบิ่งบั้งไฟจุดประทีปว่าซั้น หลังจากที่ห่างหายกันไปโดนเนาะจ้ะ เกือบเดือนพุ่นละว่าเนาะ ผู้ใดว่างก็อย่าลืมมาเบิ่งเด้อจ้ะมาเบิ่งมาชมปรากฏการณ์ บั้งไฟพญานาคเนาะ สิ่งมหัศจรรย์ มีดอกบัว ดอกบัวงามๆ